ผมเป็นคุณครู มาเล่าความรู้ คุณครูสังคม ได้หมดมีทุกอารมณ์ หลากหลายหลากมุมสังคม เชิญมารับชมช่องคุณานจ๊ะว๊ะ เป็นนานเป็นครูก็ได้ เป็นคนจริงใจเข้าถึงทุกคน อยากรู้ อยากถามอยากชมติดตามด้วยทุกคนช่องคุณานจ๊ะว๊ะ
ครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องครูหนานจ๊ะว๊ะครับสำหรับวันนี้ช่องครูหนานก็พานักเรียนมาทำกิจกรรมเกี่ยวกับ โครงการสร้างสำนึกความเป็นพลเมืองของสถาบันพระปกเกล้านะครับซึ่งวันนี้ก็เข้าสู่ขั้นตอนของ การนำปัญหาที่เราไปสำรวจมาในแต่ละกลุ่มตัวอย่างเพื่อนำมา แสดงความคิดเห็นให้มันเป็นจุดหรือว่าเป็น ประเด็นที่เห็นร่วมกันนะครับแล้วก็จะได้นำลงแผนชาร์ตแล้วก็นำเสนอให้แต่ละกลุ่มนะครับแบ่งออกเป็น4กลุ่มนะครับเดี๋ยวจะได้รู้ว่าแต่ละกลุ่มมีกลุ่มอะไรบ้างไปเก็บกลุ่มตัวอย่างมาจากไหนบ้างเดี๋ยวไปรับชมกับครูหนานครับผม
You say that I'm psychotic. ทำไมพวกเธอไม่ช่วยกันล่ะ It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every time I walk into the room, you know you want what I have. I have. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. Moving in, moving on. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. But you love me like that. Light bulb goes off in your head. You say I'm a little off. I love to make a mess. Guess I'm a little.
ครับจะเป็นบรรยากาศการทำงาน นี่คือการรวบรวมข้อมูลซึ่ง นำข้อมูลมาจากอินเทอร์เน็ตแล้วก็ตอนนี้มา รวบรวมสมองรวบรวมความคิดพร้อมกัน โดยแยกการทำงานออกเป็น4กลุ่มนะครับกลุ่มที่1กลุ่มที่2แล้วก็ กลุ่มที่3กลุ่มที่4แต่ละกลุ่มก็จะมี คณะทำงานของแต่ละกลุ่มแล้วก็จะไป นำเสนอให้เพื่อนฟังใน วันพรุ่งนี้ซึ่งจะมีการติดตามจาก สถาบันพระปกเกล้าตามที่ได้ลงปฏิทินไว้นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศโดยทั่วไปของการทำงานนะครับ สำหรับความวุ่นวายก็จะมีนะครับการทำงานกับเด็ก เราจะให้เป๊ะอย่างผู้ใหญ่ก็ไม่ได้เพราะว่า เด็กนะครับก็จะมีความเป็นเด็กอยู่นะครับแต่ทำงานได้ขนาดนี้ก็ถือว่า ดีเยี่ยมแล้วนะครับสำหรับการทำงานแบบเป็นกระบวนการตอนนี้คือขั้นตอนที่ 3นะครับซึ่งเราได้ข้อมูลมาแล้วแล้วก็เอาข้อมูลมารวบรวม ซึ่งจะกลายเป็น ข้อมูลที่ชัดเจนแล้วก็อาจจะเข้าสู่ในขั้นตอนที่ 4 ต่อไปในการทำโครงการสร้างสำนึก พลเมืองที่ดีของเราของสถาบันพระปกเกล้านะครับเดี๋ยวเราจะช่วยกันทำให้สำเร็จ จนได้เป็นนโยบายสาธารณะของ โรงเรียนเทศบาลสัพยางนอมเรานะครับเดี๋ยวเราคอยชมใน EP ต่อไปนะครับว่าจะมีเรื่องราวอะไรให้รับชมเดี๋ยวติดตามรับชมนะครับ ก็จะ นำข้อมูลของตัวเองที่ได้ไปหามาแล้วเอามาลงแล้วจะได้นำเสนอให้ ความคิดของแต่ละกลุ่มเพื่อที่จะ รวบรวมจนกลายเป็นนโยบายสาธารณะของเรานะครับแต่ตอนนี้เราแต่ละกลุ่มก็ไปหามาทางอินเทอร์เน็ตนะครับข้อมูลใครได้อะไรมาก็เอามาเขียนนะครับเพราะฉะนั้นสมาชิกในกลุ่มมีกี่คนก็จะได้แต่ละข้อนะครับมี5คนก็ได้5ข้อสำหรับการไปหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ รวมๆโดยทั่วไปของ การทำงานของพวกเรา ซึ่งเรามุ่งหวังว่าจะได้นโยบายสาธารณะเกี่ยวกับเรื่อง แก้ปัญหาของขยะที่เป็นเศษอาหารนะครับเหลือ จากโรงอาหารของพวกเรานะครับซึ่งทุกวันนี้มันเป็นปัญหามากเลยก็คือมันส่งกลิ่นเหม็นนะครับแมงวันก็เยอะ นะครับซึ่งพวกเราพยายามจะ ทำให้ปัญหานี้มันหมดไป เราหวังว่าจะ ได้นโยบายสาธารณะที่ดีในการมาแก้ปัญหานี้นะครับเดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศโดยรอบกันนะครับ บางคนก็จะทำบ้างบางคนก็จะส่องแต่งหน้าแต่งตามีนี่หมดนะครับเพราะว่านี่มันเป็น บรรยากาศการเรียนการสอนจริงๆนะครับเราได้ทำจริง เราได้ลงมือทำจริงนะครับ มันจะห้ามไม่ได้นะครับเรื่องการ แต่งหน้าทำผมพวกนี้มันก็จะมีบ้างนะครับ แต่พวกเราก็ตั้งอยู่ในระเบียบวินัย ของโรงเรียนที่ได้กำหนดไว้นะครับนี่บรรยากาศโดยรอบก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยว นี่นะครับบรรยากาศโดยรอบประมาณนี้นะครับกิจกรรมที่เราได้ทำวันนี้ก็คือ เราไปสัมภาษณ์ ในกลุ่มตัวอย่างแต่ละกลุ่มตัวอย่างนะครับก็จะแบ่งออกเป็น4กลุ่มนะครับกลุ่มที่1ก็คือที่ครูหนานพาไปสัมภาษณ์คือไปสัมภาษณ์หน่วยงานที่เกี่ยวกับ เรื่องของการกำจัดขยะและสิ่งแวดล้อมนะครับก็คือสาธารณสุขจังหวัดลำพูนนะครับแล้วก็กลุ่มที่2ก็ให้นักเรียนไปสัมภาษณ์คุณครูที่อยู่ในโรงเรียนนะครับกลุ่มที่3ก็ให้นักเรียนไปสัมภาษณ์ แม่ครัวแล้วก็ภารโรงที่เขาทำความสะอาดหรือว่าเขาทำอาหารนักเรียนทุกวันนะครับกลุ่มที่4ก็คือเพื่อนนักเรียนด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มที่เราทำกิจกรรมวันนี้ก็คือ4กลุ่มตามที่ครูหนานชี้แจงมานี้นะครับนั่นมันแสดงให้เห็นว่า เราได้นำปัญหาที่เราไปเก็บตัวอย่างแต่ละกลุ่มตัวอย่างมาแล้วนะครับแล้วก็นำมาลงใน แผนชาร์ตเพื่อที่จะ ดำเนินการ ให้นำเสนอแล้วก็ร่วมกันแสดงความคิดเห็นเพื่อที่จะหาข้อยุติแล้วก็วิธีการแก้ปัญหารวมไปถึงสร้างนโยบายสาธารณะขึ้นให้ได้นะครับของโรงเรียนเทศบาลสัพยางนอมเรานะครับสำหรับวันนี้ช่องครูหนานก็ฝากไว้แค่นี้นะครับสำหรับ EP นี้เดี๋ยวเราเจอกันใน EP ต่อไปเกี่ยวกับปัญหาฟู้ดเวสเศษขยะที่ถูกลืมนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใน EP ต่อไปครับรับชมพร้อมกันใน EP หน้าครับผมสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ